สวัสดีค่ะ ป้าแบมทัวร์กินเที่ยววันนี้พากินพาทำ ยำไส้ตัน
ไส้ตันต้มไส้ตัน
อร่อยอร่อยของหายากหากินยากนะคะ
ต้มไส้ตันยำไส้ตัน ไส้ค่ะ
หนึ่งตัวมีหนึ่งอันอันเดียวในโลกนะคะ หนึ่งตัวหนึ่งอันอันเดียวในโลกนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ มาทานกับป้าแบมนะคะ
เมนู
ตามรอยมาเลยจ้า
ไส้ตันไส้ตัน
ขั้นแรกเราก็ต้มน้ำใส่ตะไคร้นะคะ
หวาน ยำไส้ตัน
ดับกลิ่นคาวแล้วก็ต้มต้มต้มนะคะ
เมนูเด็ดนะคะเมนูเด็ดนะคะกินไส้ไส้
ต้มจนสุกนะคะ ต้มไส้ตันจนสุกสุกแล้วแล้วก็มาหั่นหั่นหั่นนะคะ
นะคะ ยำไส้ตันยำไส้ตัน
ซอยซอยซอยเป็นชิ้นพอคำเอาตามใจชอบนะคะ
ยำไส้ตันนะคะ
หลังจากนั้นเราก็ซอยตะไคร้นะคะ
แล้วก็ซอยกับน้ำจิ้มสามรสนะคะ
ซอยตะไคร้ซอยพริกขี้หนูนะคะหอมแดงนะคะ
อร่อยอร่อยนะคะ
ถ้ามี
ได้หลายเมนูเลยนะคะ
ผักที่เราชอบต้น ผักชีต้นหอมก็ใส่ได้
ทั้งจิ้มทั้งซอยทั้งยำนะคะ
หรือว่าจะเป็นหอมหัวใหญ่ก็ใส่ได้
ยำไส้ตันยำไส้หวาน
ป้าแบมเมนูรื้อตู้เย็นนะคะ
สวัสดีค่ะ
ไม่มีก็ไม่ใส่ใส่เท่าที่มีนะคะ
วันนี้ก็จะเป็น ยำไส้ตัน
ก็อร่อยอร่อยค่ะอร่อยเหาะป้าแบมการันตีนะคะ
ยำไส้ตัน ค่ะ
อร่อยชัวร์จ้ะ
ยำไส้ตัน
ตามรอยมานะจ๊ะ เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
บีบมะนาวเข้าไป
ขอให้ ปลอดภัยนะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกคนจ้า
มะนาวนะคะใส่ตะไคร้ซอย
ชมคลิปจบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะ
ไคร้ซอย แดง
ขอบพระคุณมากๆนะคะ ทุกการติดตามนะคะ
พริกขี้หนูนะคะ
ป้าแบมลงคลิปใหม่ทุกวันเวลา สิบห้านาฬิกาและ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ รับชมได้ตลอดเวลานะคะ
ทำการ
ชมคลิปย้อนหลังก็ได้นะคะ
บีบมะนาว
มีคลิปอร่อยๆเยอะแยะเลยจ้า ใครคิดไม่ออกคิดเมนูไม่ออกไม่รู้จะทำอะไรกินก็แวะมาชม
บีบมะนา ว
ป้าแบมทัวร์กินเที่ยวได้นะคะ ช่องป้าแบมมีหลากหลายเมนูนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ แซ่บแซ่บนะคะ เมนูเด็ดนะคะ สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ
มะนาวนะคะแล้วก็
ขอบคุณพี่น้องชาว
นะคะ
YouTube ทั่วโลกด้วยนะคะ
หอมแดง พริกนะคะ
ขอบคุณพี่น้องเอฟซี
ใส่เข้าไป
น้องๆหลานๆนะคะ ที่มารับชมให้ป้าแบมนะคะ
หอมแดงกับพริกใส่เข้าไปเลยเราจะ
ขอบคุณมากๆค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านนะคะ
พริกใส่
ขอให้รวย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 ปังปังจ้า
เราจะทำการคน
รับชมคลิปได้เลยจ้า สวัสดีค่ะ
ใก็คือ ผงนัวกับ ผงนัวค่ะผงนัว ใส่ผงนัว น้ำปลา ผงนัว ใส่ผงนัว หมูนี่ก็หมูเดือด รสชาติกลมกล่อมนะคะ อร่อย ใส่ อืม เข้ากัน เคี้ยวกรุบกรุบ โอ้ย แซ่บ แซ่บ ไส้ตันค่ะไส้ตันป้าแบม ตะไคร้ หอมแดง ก็ ยำไปเลย รสชาติกลมกล่อม จริงๆนะคะ ตัวไส้ตันเลย อร่อยมากเลย อร่อยจริงๆ อร่อยมากเลย รสดี ยำรส ดี โซเชียล อร่อยอร่อยจนถึงที่สุดเลยค่ะจ้า กดไลค์กดแชร์ ยำไส้ตัน ขั้นแรกต้ม ต้มไส้เสร็จนะคะ ต้มเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วก็มาซอยนะคะ ซอยแล้วก็มายำนะคะ อร่อยมากเลย อร่อยจริงๆค่ะไม่เชื่อมาชิมดูนะคะ เอฟ ซี ป้าแบมชิมดูนะคะอร่อยจริงๆนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ